มากันที่เรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ฮือฮากันที่ฝั่งเกาหลีมากเลยนะคะ ก็คือการที่แบบ CEO ค่ายต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการทำรายการ Produce 101 เนี่ยเข้าคุกกันเป็นแถบๆนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือจะมีการปรับ 10 ล้านวอนเลยกับผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ค่าย MBK Entertainment ค่ะ สืบเนื่องจากกรณีการล็อกผลโหวตค่ะของรายการ Reality เฟ้นหาไอดอล K-POP ตระกูล Produce นะคะแม้ว่าตัวหัวหน้าโปรดิวเซอร์และผู้ช่วยของรายการเนี่ยต้องโทษจำคุกไปแล้ว แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะมีข่าวว่าคิมกวางซู ผู้ก่อตั้งและก็หัวหน้าโปรดิวเซอร์ค่ายเพลง MBK Entertainment รวมทั้ง Mr. Park ซึ่งข่าวว่าเป็น CEO ของค่ายเพลงย่อยในบริษัทดังกล่าวนี้ ก็ต้องโทษปรับค่ะคนละ 10 ล้านวอน หรือกว่า 282,000 บาท ฐานจ่ายเงินซื้อคะแนนโหวตให้กับศิลปิน และก็เด็กฝึกตัวเองจากค่ายนะคะ ของค่ายที่เข้าแข่งขันในรายการ Produce 101 ซีซั่นแรกในปี 2017 ค่ะ
ซึ่งคำพิพากษาของศาลครั้งนี้ มาจากการที่อัยการพบนะครับว่าทางค่ายเนี่ยมีการทุจริตจ่ายเงินเพื่อซื้อเสียงโหวตรวมเกือบ 90,000 เสียงนะครับในรอบการแข่งขันรอบที่ 3 และก็รอบสุดท้ายของรายการ Produce 101 ซีซั่นแรกดังกล่าวนั่นเองครับ
โดนกันไปตามๆกัน
ครับผิดก็ว่าไปตามผิดฮะ
เนาะ ใช่ก็แหมมันดูแบบหลอกลวงด้วยเนาะคนทางบ้านก็อุตส่าห์จะเชียร์แล้วก็อ้าวทำไมกลายเป็นคนนี้ได้แล้วก็ไปรู้ที่หลังยัดตังค์จ้ะ
จริง แล้วสุดท้ายก็โปรเจกต์ที่ถัดออกมานะครับกลายเป็นว่าความน่าเชื่อถือก็หมดลงไปเรื่อยๆเห็นไหมล่ะ
ใช่ไม่มีใครสนใจแล้ว
นะครับ